จะพามาดูปูหิมะ แต่ว่า
能够快速的能够复制，能够加盟连锁，别人有的店直接改成我们
ว้าว
我们不光是卖产品，
เปล่าเลยเพิ่มเติมไหมคะ
我们是那个
เอาครับ
เปล่าไหมคะ
ดีครับ
相结合，客人是虚的，很虚。
อันนี้คือราดเหรอ
每个东西是实的
ซอส
吃了以后，对你的本身有好处，因为饮食到了，在练功夫
มาได้ผลเลยอีกว่าอีเนี่ย
ฉันหูแล้วฉันสั่งกล่องจะเปิด
向上，你光你光练功夫，你吃的不行，
ช่วย
มันจะถึงไหม
真正的
มาเด้อ
เปล่า
ช่วยได้หาข่าวตัดกล่องพยาบาลได้พี่น้อง
อันนี้เป็น
เอาถึงเว้ย
มาดาม
เออ
ไม่เสียสั่ง
มาดามจีน
ฉันเห็นปูฉันอยากกินเลย
ไม่เซียมชอบมากปูปูอะไรอย่างนี้นะ
没有在那个，就跟有的鸡蛋它能够
อุ้ยหวานมากเลยอาจารย์มันเอาได้ป่ะนี่
เอาเลยชิม
อุ้ยมาแล้วนก มันนก
ลาบ
นกพิราบพี่น้องนกพิราบ
ไก่เลยมาถ่ายรูป
นกพิราบพี่น้อง อะไรบ่
พุทธตีนไก่น่ากิน
สัญญานกพิราบอ่ะ
บอส
ไหนชิมชิมให้ดูหน่อยสิ FC รอดูอยู่
นี่บอกกล้ากินนกพิราบเลย แต่เบาหน้าเรากิน
แล้วอันนั้นที่เรากินอยู่ที่ที่เรากินอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
อันนี้คืออะไร เนียมเหรอ
มือมือ
ถุงมือถุงมือ
ถุงมือที่
ถ้าได้เงียบ โจ๊ก
โจ๊กของลูกบาส
要如果不希望还有小火微半，让它成为老火。
ต้องหอดเชียงไฮ้กินโจ๊ก
ถุงมือกินปูมั้งใช่ไหมครับ
ลองลองกินปูดูมันจะร้อนท้องไหม
กินปูนร้อนท้อง
ปูนเอาบอก
ปูน
แม่เอาอันนี้ออกมานี่ก่อน
如果我拿出去的，连气罐
เอาหลัง
就是要你直接扫码，哎，直接开一到家，我也不卖你贵，就是我差不多也是跟你玩，可能差不多，可能因为差不多百分之五十，或者让我跟厂家谈好。
ไม่ยังไม่จบกันนี่นะมีมีใครจะกินให้ดูไหมนี่
มีมีมี
ฉันเอง
เป็นไง
吃穿用什么备，哎，
เนื้อมันหวาน
ปูเลือดนะ
全部都可以
ปูหวาน
有机的啊，或者
พี่เอาช้อนพี่ไปหรือเปล่า
洗衣粉啊，都
ว่าน่าจะกินนกพิราบ
จ้าจ้าเดี๋ยวจะชิม
ได้แล้วไงไหม
你你你都不想买，
แฮชแท็กสร้างปัญหา
我看你
สร้างรายได้
ได้ไหม
也只能在我这来住，我看看才我到。
ปูเนื้อสดดีไหม สดไหม
หวานมาก
จ้าจ้าจ้า
有有有，他也愿意体验。
นกพิราบมาแล้ว
两百六十八三百
เฮ้ย
住一天。
พี่น้องพยาน
我有个朋友签农业，到时候我会他就带你去，把全国的
เป็นยังไงพี่เบ้า
มันนกกระทาไหม
เหมือนไก่ไหม
คือกระยางของตะกวางมอ
เหมือนเป๊ะ เหมือนเลย เหมือน
นี่นกอ้าปากน้องบอกว่ากินฉันให้อร่อยนะ
บอกน้องร้องพอดี
น้องไห้แล้ว
อ่า
อันนี้คือ
เอาใช่หมูห้องใส่เรา
ตรีน
เข้าใจไหม
โอเค Thank you
อันนี้คืออย่างนี้ปลาหมึกเหรอ
น่าจะเป็นเส้นหรือเปล่าคะบอสเส้นเหมือนเส้นใหญ่แล้วก็เอาวางไว้แล้วก็เอาปูใส่
อืม
ใช่เหรอแป้งเหรอ
พูดตะละบะ
ขอทิชชู่หน่อย
เทมปุระ
ไม่ต้องปูหิมะอันเนี้ย
ไอ้ ถ้าอยากไปคุยดูใส่เฮ้ย
คุด
ทะเล
เขาจะคุดได้อยู่บนปูเงี้ยไปเลย
เขาเอิ้นว่าคนปู่
กดอีกดอีปู
อันนี้ไม่ต้องกินกับ
มันเป็นแป้ง
ก็อยากเห็นหูมันเนาะปูใหญ่ป่ะเนี่ยหูนี่ทำเลย
มีทะเลจ้าพี่ ปูทะเล
พวกมันเลยทำท่อท่อท่อระบายน้ำอยู่แล้ว
เอาไปดองใช้กินกับตำหุงดีกว่า
ปูดองป่ะ
บาร์ต้องน่ารักที่มาเจียวประเดกแล้วนะ
โอ้ยอย่าบาเอาไปหันกวนเกี่ยวประเดียกัน
ฮัลโหลอะไรอีกนะ
อ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยวหลอด
อีกอีกหนึ่งเมนู
พี่น้อง เตียวหลอดเหรอ ยังไงจะมีของมั่ง
เออได้อยู่
บ่ได้ อาจจะเบิ่ม ขั้นตอนนี้ออก
นอกจากจะ นอกจากจะเอานกพิราบไปบินก็พาน
ไม่ต้องเจนะ
เสียดาย ไปเบิร์ทุกซอก
แห้งอย่างไรบ้าง มันยังอะไรยังบ่
เรืออะไรวะ
นี่กินเดี๋ยวกินนี่จะนี่ของว่าง
แม่นมันใหญ่กว่าหมูอะไรอย่างนี้
มันน้อยแต่มันใหญ่เฉยมันใหญ่กระดอง หูใหญ่ต้องเลยซื้อๆอาเตียกิน กินตามมาเด้อ จะพามาดูปูหิมะ แต่ว่า